สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับ ของนอสตานิว2557 วันนี้นอสตานิวครับ มาสรุปผลตลาดหุ้น ทั้ง 3 ทวีป ให้ท่านได้ทราบนะครับ ของวันที่ 24 คือวันนี้แหละครับ ดูครับดูผลของตลาดหุ้นวันที่ 24 นี่ครับ นี้ตลาดผลของตลาดหุ้น 24 ครับ ที่ mark สีคือถูกครับ ทั้งหมดนี่ครับนี่ที่ mark สีเอาไว้เนี่ยถูกบนถูกล่างถูกล่างถูกบนถูก 2 ประตูก็มีครับ ทั้งหมดตั้งแต่ลาวสตาร์ครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ มาจนถึงตรงนี้ครับฮานอย VIP ทั้งหมดมีอยู่ 23 ประตู แต่ว่าไม่สามารถที่จะนำผลออกมาได้นะครับนำผลที่ทราบผลได้แค่ 16 ประตูนะครับ อีก 7 ประตูครับ อีก 7 ประตูไม่สามารถที่จะรู้ผลได้นะครับ ได้แก่ลาว HD ลาวทีวีนอยทีวี แล้วก็สิงคโปร์ครับ ไทยเที่ยงไทยบ่ายไทยเย็น ไม่สามารถที่จะทราบผลได้ ก็เลยแค่อยู่ 16 ประตู 16 ตลาดหุ้นนะครับ อีก 7 ตลาดหุ้นที่ว่ามาเมื่อกี้นี่ครับ ไม่ทราบผลครับ นับประตูที่ถูกของ 16 ตลาดหุ้นถูกถึง 14 ประตูครับ นี่ครับที่กาถูกเอาไว้ ถูกถึง 14 ประตู ส่วนของยุโรปนะครับ ของอังกฤษนะครับ อังกฤษเยอรมันนะครับไปถูกอังกฤษถูกเยอรมันนะครับ แล้วก็ไปถูกรัสเซียบนล่างครับ ส่วนดาวโจนส์ของอเมริกาหลุดไปนะครับ รวมแล้วทั้งยุโรปก็ถูกไปประมาณ 18 ประตูครับ เพราะว่าอยู่ในโซนเอเชียเนี่ยถูก 14 มาอยู่ยุโรปนะครับ 4 ประตูก็รวมเป็น 18 ประตู นี่คือผลงานของวันที่ 24 นะครับ ต่อไปดูวันที่ 25 ครับ วันที่ 25 นะครับ พฤศจิกายน แนวทางเป็นอย่างไรดูครับ นี่ครับวันที่ 25 รุ่นหน้าจอ 71 คือเลขล่างของฮานอยพิเศษ 30 ของเลขล่างของฮานอยปกติธรรมดาแล้วก็ 51 เป็นของฮานอย VIP รุ่นหน้าจอครับ รู้สึกว่าแถว 2 เลขจะสวยนะครับ รุ่นหน้าจอ เลขสวยมากนะครับ มีแต่ 5 มา 4 มา 3 มา ส่วนแถวแรกก็คือ 3 มาเยอะครับ ก็ได้ 4 3 3 6 3 2 3 1 3 8 นะครับ ส่วนแถวสุดท้ายครับ จะมี 2 มี 1 ก็คือ 2992 2882 8118 1771 1551 ครับ เมื่อสรุปแล้วรวมล็อกมาเป็นจับคู่ได้อย่างนี้ครับ ท่านที่ชื่นชอบตลาดหุ้นทั้ง 3 ทวีปครับ แคปหน้าจอไปเล่นได้เลยครับ แคปหน้าจอไปเลย ส่วนตัวเลขบางตัวที่เป็นจุดปากกาแดงไว้ข้างหน้าครับ คือความน่าจะเป็นสูงถึงเกือบ 100% ก็คือมันน่าจะออกครับ ก็เลยจุดปากกาแดงเอาไว้ให้ครับ มีไม่กี่ตัวครับ มีไม่กี่ตัว สุดท้ายนี้ครับ ขอให้ท่าน FC ทุกท่านที่เป็นขวัญใจของนอสตาร์นิวที่ในช่อง YouTube ในนอสตาร์นิวครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ